มาครับ หยุดดูคลิปนี้ครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ส่วนลดครับพรบครับประกันนะครับ ก็หยุดดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆเพื่อนคนไหนนะครับ อยากจะมีส่วนลดทุกปีนะครับ หรือว่าสามารถ มีส่วนลดพรบมีส่วนลดของประกันนะครับ ก็มาสมัครเป็นตัวแทนได้เลยนะครับ ก็สมัครเป็นตัวแทนเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็สามารถขี่รถตัวเองนะครับ ขี่รถตัวเองได้เลยนะครับ ทั้งพรบทั้งประกันนะครับ เพื่อนคนไหนที่มีรถหลายคันที่บ้านนะครับสองคันสามคันอย่างเงี้ยผมแนะนำครับไม่ต้องไปง้อตัวแทนแล้วครับ มาขี่เองได้เลยนะครับ แต่เพื่อนๆต้องทำเองนะครับ เพื่อนๆก็ทำเองแต่ผมจะมีสอนนะครับ เพื่อนๆสามารถครับทำเองได้หรือให้ผมสอนจนเป็นก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่เพื่อนๆจะได้ส่วนลดทุกปีครับ ไม่ต้องไปง้อตัวแทนว่าถามตัวแทนว่าปีนี้ลดเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆสามารถชี้เองได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับชี้เองแล้วก็ส่วนลดเองนะครับ ก็สามารถทำเป็นของตัวเองได้เลยนะครับ เป็นส่วนลดตัวเองครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีรถที่บ้านเยอะๆนะครับ ไม่ต้องง้อนะครับ เพื่อนๆทำเองเลยนะครับ ผมแนะนำครับเพื่อนทำเองเลยนะครับ ก็ได้ส่วนลดไปเลยนะครับ อย่ารอช้านะเพื่อนๆครับ เศรษฐกิจอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ อย่ารอเลยครับ รอช้าไปก็เราก็หาค่าขนมค่ากาแฟได้นะครับ เพื่อนๆครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพื่อนๆทำทุกปีอยู่แล้วนะครับพรบอย่างเงี้ยทำทุกปีอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็มาสมัครแล้วก็ขี่เองของตัวเองครับ ก็ไปต่อภาษีเองได้ครับ อย่าลืมครับเพื่อนๆครับ คนไหนสนใจครับลองทักเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ